อเมริกายังน่าอยู่อีกไหม จากที่มีประเด็นนะคะ ไปดูหัวข้อข่าวมาค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้อเมริกาไม่น่าอยู่ค่ะ มันก็มีเป็นบางส่วนนะคะ อย่าเหมารวมค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดมี ห้าสิบ รัฐนะคะจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะ ก็มี สามร้อยสามสิบเอ็ด million ค่ะ อยู่ในโซนเนาะ แต่ละโซนแต่ละฝั่งอะค่ะ มันก็จะแตกต่างกันออกไป ที่มีข่าวบอกว่าคนเหยียดสีผิวนะคะ มันก็มีค่ะ มีเป็นโซน มีเป็นบางส่วนนะคะ มีเป็นบางกลุ่มเนาะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นเมืองที่ใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ หนูถึงเอาแผนที่มาให้ดูนะคะว่าแต่ละโซนน่ะมันเป็นยังไงบ้าง อย่างทางโซนฝั่ง East นะคะ ก็จะเป็นทางแบบมีหิมะตกใช่ไหมคะ มันจะเป็นเมืองหนาวเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างฝั่งฟลอริดา ฝั่งเท็กซัสเนี่ยค่ะ ฝั่งโซนทางใต้ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มาอีกฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแคลิฟอร์เนียค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง แต่ละโซนแต่ละฝั่งเวลาก็จะแตกต่างกันนะคะ เสร็จแล้วภูมิอากาศ การอยู่การกิน ค่าครองชีพแต่ละรัฐก็แตกต่างกันด้วย อย่างโซนทางนิวยอร์กเนี่ยค่ะ ก็จะแพง อย่างแคลิฟอร์เนียก็จะแพงมาก ค่าครองชีพก็จะแพงมากนะคะ อย่างมาทางใต้นิดนึงจะมาฝั่งเท็กซัสลุยเซียนาทางฟลอริดานะคะ ลงมาข้างล่าง มันก็จะถูกมาอีกนิดนึง และที่มีข่าวว่าการโดนเหยียดสีผิว มันก็มีค่ะ เหมือนกับเราไปอยู่ในผิดที่ผิดทางเนาะบางคนนะคะ ก็ก็เจอ มันก็มีอยู่จริง แต่ว่าบางบางส่วนมันก็ไม่มีค่ะ มันก็เหมือนอยู่ทุกๆที่ค่ะ มันก็จะทั้งมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เหมือนกับเราไปทำงานด้วยเนาะ บางครั้งเราก็ไปเจอเจ้านายที่ดี บางที่ทำงานเราก็ไปเจอเจ้านายที่มันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่โชคลาภของเราด้วยว่าเราจะไปตกอยู่จุดไหน แต่ว่าคุณก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเวลาที่คุณมาในอเมริกาเนี่ยค่ะ มันมี ห้าสิบ รัฐนะคะเนี่ย คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะไปอยู่รัฐไหน อยากอยู่อากาศร้อน อยากอยู่อากาศเย็น อยากเห็นหิมะ อยากเห็น snow หรือว่าคุณอยากอยู่แบบรวมๆก็ได้ เพราะว่าแต่ละรัฐอะค่ะ มันก็จะแตกต่างกันออกไป อย่าเหมารวมนะคะ หมายถึงว่าคนมาอยู่อเมริกาเขาพูดเหมือนกันค่ะ อยู่สหรัฐอเมริกา อยู่อเมริกาอเมริกา เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าแต่ละที่อะค่ะ มันก็จะแตกต่างกันออกไป คุณจะมาเหมารวมว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ มันจะแตกต่างกัน ทั้งการเสียภาษีแต่ละรัฐด้วยค่ะ ก็จะแตกต่างกัน บางที่ก็กฎหมายก็จะแตกต่างจากรัฐเนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบแบ่งแยกออกมาอีกนิดนึงว่าที่นี่รัฐนี้จะไม่เหมือนกับรัฐอื่นอะไรเงี้ย แต่ว่า main part ใหญ่ ๆ ของเขาก็จะเป็นแบบใช้กฎหมายเดียวกัน แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันไปอีกนิดนึงเงี้ยค่ะเมืองหลวงของที่นี่นะคะ อยู่ที่เมืองวอชิงตันดีซีนะคะ จะเป็น Capital One นะคะ อยู่ตรงกึ่งกลางเนาะ และโซนทางไปทาง East ค่ะนิวยอร์กอะค่ะ จะเป็นส่วนทางนิวยอร์กนะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมของ finance ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องอะไร แล้วก็เป็นศูนย์รวม culture ของวัฒนธรรมอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากคนไทยจะรู้จักกันมากในฝั่งของแคลิฟอร์เนียนะคะ เขาจะเป็น West Coast นะคะ ทางลอสแองเจลิสนี่ค่ะก็จะเป็นศูนย์เกี่ยวกับ การทำหนังค่ะ คนไปทำหนังทำละครถ่ายทำเนี่ยที่นั่นน่าจะโด่งดังมากค่ะ ก็คือสรุปแล้วอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราว่าอยากเลือกอยู่รัฐไหนอยู่ว่าอยู่ที่ไหน เพราะว่าแต่ละที่มันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ว่ารวมๆแล้วทุกๆที่ค่ะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ อย่าเหมารวมว่าทุกอย่างมันจะไม่ดีไปหมด แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เหมือนกันค่ะ อยู่ทุก ๆ ที่ในทั่วประเทศนี้ค่ะ มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเราก็ศึกษานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ วันนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นิดนึงกับ ที่ให้ดูมาเนี่ยค่ะว่าที่นี่มันกว้างใหญ่มาก อย่าเหมารวมว่าอย่างงู้นอย่างนี้เป็นเหมือนกันหมด แต่ละที่มันจะแตกต่างกันมากค่ะ เพราะมันกว้างมากนะคะ ก็อยากให้ดูค่ะว่าถ้าอยากมาก็ศึกษาหาความรู้ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เผื่อจะเป็นการเรียนรู้ในการเปิดท่องโลกกว้างนะคะสำหรับ เด็กๆมันข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ